มื้อนี้มีเพลงฟังพร้อม เพลงฟังเพลงฟัง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับ ก็วันนี้เช้านะครับหลังจากที่ทำอาหารเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทานข้าวกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่ครับ ลาบซี้นครับลาบซุกครับมื้อนี้ลาบซุกนะได้ซี้นมาจากตลาดลาบลาบซี้นงัวครับพี่น้องครับ แล้วก็นี่ครับต้มไก่นะต้มไก่ก็ไปตลาดมามื้อเช้านี่แหละครับ ไอ้ต้มไก่เนาะ เอาไก่มาขาหนึ่งมาต้มนะครับนะมันนี่ก็มีผักอย่างแน่ ผักกับนี่ครับ มีหลายอย่างมีบักแข้งมีบักเขือ มีหอมมีกระเทียม นะผักติ้วโอ้หลายอย่าง สะเดามาเล่ เนี่ย นี่โอ้หลายอย่าง เอา มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง แล้วว่าต้อง จิบน้ำก่อน ผู้เฒ่ามันต้องจิบน้ำก่อน เอามา เอาอย่างก่อนดีเอาสดสดต้มไก่มันคล่องคอกัน อืม ต้มไก่มื้อเช้าเนี่ยผู้ใดอยากเบิ่งก็เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งคลิปในคลิปเด้อ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนมา อืมแซ่บๆ อืม อืม ได้ได้ เอามองมันลาบงัวมึงดู ลาบงัวสูตรกาฬสินธุ์สูตรไม่ใช่สิวอะ แซ่บบ่ อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน อืม อืม บักแข้ง ก็มักเผ็ด เลยบ่เฮ็ดเผ็ดเอาพริกโดดกินกับเอา ฟังเพลงไปพร้อม เขาบรรยากาศ บรรยากาศเสียงพิณเสียงแคน สดต้มไก่ห่อนๆ ใช้ใบมะขามอ่อนเลยพี่น้อง อยู่เว้าเป็น ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อเพราะว่าเป็นคนอีสาน ถ้ากินอาหารแนวนี้ก็ต้องมาแนวอีสาน ถึงลาบงัวกับต้มไก่ มามามา แซ่บๆบ่คุยได้เอาซ้อนสดเอาคุยมันบ่ได้หลายมา <laughs> นี่กินสุกครับมื้อนี้กินสุก ตอนแรกว่าจะเฮ็ดไอ้อันนั้นอุเพียพี่น้องปรากฏว่าเพียมันบ่ได้เพียมันบ่ดีก็เลยบ่ใส่ก็เลยบ่เอาก็เลยลาบดีกว่า อืม อืม ขายดอกพริก หน่วยหนึ่งเลย ผักอีเลิศ มะเขือ มาเด้อมาเด้อ ไปบ่ทันกินข้าว จะจัดน้ำกัน บักพริกเผ็ดคักกินเข้าไปหน่วยเดียวรู้เรื่องเลย อืม ลาบนี่ก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ซื้อเนื้อมาแล้วก็มาหั่น สิหั่นหรือสิสับก็ได้ เครื่องในพร้อมเนื้อพร้อมล้วนล้วนล้วน บ่ต้องให้มันสุกหลายให้มันสุกหลายมัน ล้วนโดนมันมันสิเหนียว นะเครื่องปรุงก็มี พริก พริกขั่วเนาะ มีข้าวคั่ว น้ำปลามีชูรส เนี่ย ใส่ดีนำซื้อดีมาใส่ แล้วก็มีผักหั่นผักหั่นหยังใส่แค่นั้นแหละครับ เฮ็ดบ่ยาก ลาบงัวบ้านเฮานะลาบสุกได้มั้ย กระเทียม เนื้อ กระติบเข่าไม่ใช่เสียว คือเก่า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็ กดกระดิ่งนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน นี่กินลาบงัวครับต้มไก่ ฉลอง สามร้อยคนติดตาม <laughs> เขาว่าเขาฉลองสามหมื่นสามแสนสามล้านเขาฉลองสามร้อยก็พอแล้ว ฉลองทุกร้อย สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ไปเรื่อย หอม คนอีสานแท้นี่ปั้นข้าวเหนียวบ่ติดมือเลยครับว่า อืมมา มาลูกข้าวเหนียวนักสู้พันข้าวเหนียวเพิ่นว่า สูตรต้มไก่ ต้มไก่ห่อนๆ ต้มไข่น่ะเห็นบ่เห็นข่าบ่ มีข่ามีตะไคร้สมุนไพร เราปลูกเองเราก็กินแบบสบายใจเนาะ ผักกินบ่ทันครบอยู่ผักติ๋ว อืม ผักติ๋วกินกับลามสุดยอด กันนี่ ไฮไลท์เลย สะเดามาเลย อืม หรือว่ามาตูมแขกมาตูมซาอุสะเดามาเลยคืออันเดียวกัน เขาเอาใส่มันมาให้น้อยหนึ่งใส่มันแสบอยู่ข้างในใส่มัน อืม คือได้วันเฮ็ดเอง อู้เพียไหมพี่น้อง รู้ว่าเพียมันบ่ได้เพียมันบ่ค่อยดี เลยบ่เฮ็ด ข้าวเหนียวไปเอามาใหม่ ขาวขาว อืม เห็นบ่ ใส่ซิดคนละเครื่องมา ถังละสามร้อยกว่าบาท ใส่ซิดไปสองครั้งแล้ว จักหน่วยกัน โอ้ โอ้ยต้องสดน้ำต้มก่อน สุดยอดเลย เอาละครับพี่น้องครับกา สำหรับมื้อนี้เนาะ พาพี่น้องมากิน เนี่ยครับต้มไก่ ไปซื้อไก่มาขาหนึ่งมาต้ม นะไปตลาดมาเมื่อเช้านี่ แล้วก็นี่ลาบงัวครับ ลาบงัว ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะตอนนี้ก็ สามร้อยนิดๆนะผู้ติดตามนะก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีนะครับเนาะโอ้ยเผ็ด กินพริกไปสองหน่วยเผ็ดครับพี่น้องต้องขออภัย ฮะกะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ้งๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับท่านผู้ชม ช่อง พิมพ์ละดาสามหกห้านะครับเป็นเรื่องของแคคตัสนะครับก็มีน้องแมวเหมียวด้วย พิมพ์ละดาตัว P H I M L A D A สามหกห้านะครับแล้วก็ช่องนี้ก็คือช่องอธิภัทรนนทภานะครับก็ฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีอะไรให้ท่านผู้ชม ได้ชมจะพาผู้ชมไปกินไปเที่ยวหรือไปทำอะไรกิจกรรมอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน